Hello everybody สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ผมจริงๆ อยากจะทำมาตั้งแต่แรกก็แหละ แต่ว่ามันยังไม่ได้จังหวะเวลาที่เหมาะ แล้วก็ยังเห็นว่ายังไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้ตอนไหน แต่ว่าตอนเนี้ยเหมาะที่สุดแล้ว เพราะผมเห็นแล้วว่าจะต้องมีคนได้รับประโยชน์จากมันแน่นอน เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะว่าใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย ไม่เคยมีพื้นฐานภาษาอังกฤษเลย มาเรียนในนี้ครับ ผมจะสอนตั้งแต่ เอ บี ซี เลย เพราะนี่คือการเปรียบเทียบพยัญชนะและสระระหว่างภาษาอังกฤษกับภาษาไทย มาเริ่มกันเลยนะฮะ A ตัว A ใหญ่และ A เล็ก จำไว้นะครับในภาษาอังกฤษจะมีตัวพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็ก บางครั้งผมก็เคยเห็นรูปร่างแบบนี้ตัว A มีหลังคาข้างบนหน่อย ไม่เป็นไรเหมือนกันอันไหนก็ได้แล้วแต่จะถนัดนะเริ่มที่ A ก่อน ตัวนี้ชื่อว่าตัว A นะฮะ O A A เนี่ย อันนี้ผมสอนรวมถึงคนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้เลยนะฮะไม่รู้จักตัวพยัญชนะเลยสระเลย ผมจะเขียนคำอ่านกำกับไว้ด้วย ตัว A เป็นเป็นสระนะฮะ ส่วนจะเป็นสระอะไรเดี๋ยวว่ากัน แต่ว่าให้รู้ไว้ก่อน A คือสระ B ไล่เลยตามตัวลำดับ B E B เห็นไหมฮะ เสียง B มันเป็นเสียงบอใบไม้ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับภาษาไทยจะเท่ากับบอใบไม้ B เท่ากับบอ เสียงบอเสียงบึนั่นเอง C C พิมพ์เล็กจะเหมือนเดิมแค่ตัวเล็กลงนะฮะ ซอ E C ตัวนี้ประหลาดนิดหนึ่ง เสียงเป็นซอโซ่ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคอควายมากกว่า แล้วเป็นซอโซ่ ที่น้อยกว่า จริงๆผมก็ว่ามันก็เยอะนะ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าคอควายหรือเปล่า บางตัวอาจใช้แทนสอเสือได้นะฮะ อ่า C D ตัว D หันด้านตรงข้ามกับ B นะฮะ อย่าสับสน อ่ะ D เป็นดอ เสียงมันเหมือนแล้วฮะ D มันตรงกับดอเด็กเห็นไหม D ดออ่าอ่า A B C D ตัวนี้เป็นสระตัวที่สองของภาษาอังกฤษนะฮะ ตัว ออ่างสระ E เนี่ย อ E E ตัวที่เป็นสระผมยังไม่บอกเป็นสระอะไรนะฮะ แต่เขียนไว้ก่อนเป็นสระเฉยๆนะ E สระเหมือนกัน ในภาษาอังกฤษมีสระอยู่ห้าตัว อ่ะหนึ่งละสองละ เดี๋ยวตัวที่สามสี่ห้าค่อยว่ากัน อ่า F นะฮะ สังเกตเสียง F ดีๆนะฮะ F เนี่ยมันเป็นออ่างสระเอะ for fun เวลาที่ตัวไหนขึ้นต้นด้วยเสียงอข้างหน้า ให้ดูตัวสะกดข้างหลัง ตัวสะกดข้างหลังคือเสียงของมันนั่นแหละ F เสียงเหมือนอะไรฮะ F เสียง for เห็นไหม for และใช้แทนฝอฝาได้ด้วยนะฮะ ถ้าจะเป็นต้องเขียนคำบางคำที่เป็นฝอฝา แต่มักเป็นภาษาอื่นที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษแท้ๆ อย่างคนชื่อฝนอย่างเงี้ยใช้ตัว F ได้ เพราะเป็นเสียงเดียวกัน ภาษาอังกฤษไม่เน้นที่ตัวพยัญชนะนะฮะ ไม่มองที่รูปตัวของสระรูปของคำนะฮะ ให้เน้นที่เสียงของมันที่ออกมา อ่า ต่อไป G ตัว G นี่เขียนยากนะ อืม ตัว G นะฮะ ตัว G ผมพยายามเผื่อใครอยากจะเขียนตามอ่ะ ตัว G เวลาเป็นตัวเล็กจะเหมือนเลขเก้านะฮะ หางงอๆอย่างนี้ ในตำราโบราณ เราจะเคยเห็นเป็นอย่างนี้ อันนี้เขียนยากที่สุดละ ตัว G เนี่ยนะ คล้ายๆรูปอะไรไม่รู้ เหมือนเหมือนงูเห่าแผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ยนะ มีหัวมีหางข้างล่าง อ่า ลากมาอย่างนี้นะฮะ G จอ E G ตัวนี้ก็เหมือนกันเสียงเป็นจอจาน แต่ว่าส่วนใหญ่ใช้เป็นจอเป็นเป็นกอไก่มากกว่า แล้วถึงเป็นจอจานบ้างนะฮะ อ่า โอเค A B C D E F G น่าจะได้แค่สองตัวนะ หน้าจอมีพื้นที่แค่นี้อ่ะ ตัว H ตัวนี้ออกเสียงกันผิดเยอะ มันไม่ H นะฮะ คนไทยจะออกเสียงว่า H H มันไม่ H มัน H H เป็นอะไรเป็นตัวเล็กจะหางยาวกว่าอย่างนี้ เวลาเขียนนะเป็นออ่างสระเอะชอช้าง H มีเสียงเป็นชอช้างข้างหลังนะฮะ แต่เชื่อไหมว่ามันไม่ใช่ชอช้างนะ ตัว H นี่ออ่างนะ H เนี่ย เมื่อเทียบไปแล้วมันเท่ากับหอนกฮูก หรือเสียงที่เป็นใกล้เคียงฮอนฮูกคือหอหีบ อ่า อ่า นี่แหละฮะ H หรือ H ไม่ใช่ H สิพูดผิดต้อง H เฉยๆ H ไม่มีนะ เราพูดกันผิดนะ H ต้อง H อ่ะ ได้แล้วทั้งหมด เจ็ดแปดตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดตัว อ่ะ แถมหน่อยก็ได้ เพราะว่าหน้าจอมันไม่ค่อย ก็คือตัวนี้สลับตัวที่สาม I นะ O I I ก็เป็นสระอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แต่ยังไม่บอกว่าสระอะไรนะฮะ เดี๋ยวไปเรียนเป็นเรื่องๆไป อ่า โอเค นี่แหละฮะ นี่คือเรื่องการเปรียบเทียบสระพยัญชนะในภาษาอังกฤษตามนี้เลยครับ ว่าอันไหนเท่ากับตัวอะไรบ้าง อ่า โอเค ใกล้ไปหน่อยนะ อ่า โอเค เห็นไหมฮะ อ่า I ละ จริงๆผมจะทำให้สักครึ่งนะ ได้หน่อยก็ได้ J J นะ ตัว J จะเล็กลงแล้วก็มีหางงอๆนะ มีจุดข้างบน จอ A J ตัวนี้ตรงตัวไม่ยากฮะ J เท่ากับจอจานเพราะเสียงเหมือนกัน อืม J จอ อาจจะมีบางคำเสียงเพี้ยนเพี้ยนเป็นชอช้างนิดๆก็ได้นะผสมกันค่อยว่ากัน อ่ะ หกนาทีแล้ว เร็วเนาะ เป็นไงฮะ ใครที่ไม่มีพื้นฐานเลย เข้ามาเรียนครับ แล้วจำพวกนี้ก่อน ว่าแต่ละตัวเท่ากับอะไรบ้าง นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาทำ part สองให้ต่อแล้วกัน เพราะว่าอันนี้คลิปเริ่มยาวแล้วหกนาทีครึ่งนะฮะ ต่อจากตัว J ก็คือตัว K นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวว่ากัน